ครับเหตุเกิดขึ้น เมื่อวันที่1 ตุลา น้ำมาขึ้นเดี๋ยวรถออกบ่ได้เลยครับ ลำบากลำบนหลาย ได้ขี่เรือ สัญจรไปมาลงซี่อย่างเดียว นี่ก็เที่ยวตั้งเดือนกว่า พอดีกรมชลประทานเพิ่นออกมาถมถนนถมหยังให้ ก็ดีเลยไทบ้านสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านก็ได้สัญจรก็ เป็นสะดวกดีครับผม ขอขอบพระคุณกรมชลประทานที่มาสนับสนุนมาถมถนนให้สัญจร ก็ขอขอบคุณมากครับผม
ตาเราเป็นผู้ป่วยติดเตียง เราเป็นเบาหวานความดัน เส้นเลือดหัวใจตีบต้องสัญจรไปมาโรงพยาบาลตลอดบางเที่ยก็อาทิตย์หนึ่งก็สองรอบ บางเที่ยก็อาทิตย์ละรอบ ภายในเดือนนี้ รู้สึกว่าเราก็เป็นตลอด สัญจรนี่นะแต่ก่อนนะมันกลับมาจะทั้งตรง จากบ้านเขาอบตได้เลย ว่าเพราะช่วงน้ำลดนี่ก็เริ่มเป็นอีกน้ำลดที่มันลุยน้ำมา จากเพื่อนบ้านมาจากบ้านมามันตรงเนี่ย ก็สิเดินมาหอนี่ก็โอ้ย ทุลักทุเล พอเห็นถนนกำลังซ่อมแซมได้โอ้ยขอบคุณทีมงานชลประทานหลายๆเด้อที่ได้เข้าบ้านได้แล้ว ได้เข้าบ้านเข้าซองแล้วดีใจหลายเพราะอยากห้องอยากไห้พุ่นละดีใจ เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อชลประทานหลายๆเด้อค่ะ
ที่ทางชลประทาน มาซอยเหลือนะครับที่มา เฮ็ดทางสัญจรให้ก็ถือว่ามาซอยเหลือถูกจุดนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงทางกรมชลประทานของเฮานะครับก็ถือว่ามาซอยเหลือได้ทันท่วงที เพราะว่าเรือเฮาก็บ่สามารถแล่นได้แล้ว เดี๋ยวนี้เรือนี่มื้ออื่นก็น่าสิหมดแล้วครับเพราะว่าทางม่วงนี่ เพิ่นก็สิใช้ถนนสัญจรไปมาได้ ก็ถือว่าชลประทานเพิ่นมาแก้ ก็ทันท่วงทีอยู่ เพราะว่าถ้าแก้บ่ได้เรือก็สิไปบ่ได้แล้ว ก็โชคดีอยู่ที่ทางชลประทานเพิ่นมาแก้ไขก็ถูกจุดได้ช่วงจังหวะกันพอดี ก็ขอขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงครับผม
เอาดินมาจากแคมป์พุ่นเอาดินมาดำดำแล้วก็เอารถปาด ดำแล้วก็เอารถปาด นี่แหละก็สิเที่ยวได้เนี่ย แต่กี้รถจอดอยู่อบตหมดเลยครับเนี่ยอยู่อบตศรีบุญเรืองรถจอดที่พุ่นหมดเลยทั้งกุลมงเบิ้นทั้งหนองหวายทั้งมวงจอดที่หันหมดโอ้ดีใจครับ
โอ้ยดีใจค่ะ ดีใจหลาย
ดีใจผมไปทั้งเรือนี่ไปทั้งเรือก็ได้เข้าคิวกันได้เลยครับไปเทละ20 คนเทละ15 คนก็จะขอบคุณหลายๆนะครับที่มาเฮ็ดได้ครับที่ประชาชนเที่ยวได้ครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณท่านประธานหลายๆครับก็ขอบคุณไทบ้านน้ำเพิ่นก็ซอยกันน้ำแน่หลายหน่วยงานนะ